สวัสดีครับผมนี่คือต้นที่ผ่านการตัดแต่งกิ่งเพื่อทำยอดแล้วนะครับนะฮะอันนี้อายุต้นนะครับผม4 ปีนะฮะ4 ปีกว่าเข้าปีที่5ครับการแต่งกิ่งทำยอดจะ แต่งทั้งต้นนะครับผมแต่งทั้งต้นรูดใบทั้งต้นแบบนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวแต่งยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเดี๋ยวจะแต่ง ให้ดูอย่างละเอียดกันเลยนะครับผมนี่ฮะ ครับผมเดี๋ยวผมจะมาแต่งต้นนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างกันนะครับผมใกล้ๆกันเลยเนาะ นะฮะนี่ครับนี่คือลักษณะต้นที่ผมจะแต่งให้ทุกคนดูนะครับผมนี่ฮะ แบบนี้นะครับอันนี้ชัดกว่าเดี๋ยวให้ดูต้นนี้แล้วกันเห็นไหมครับมันจะมีกิ่งที่เป็นสีขาวและเขียวแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ ขาวปนเขียวแบบนี้นะครับเขียวน้อยๆนี้ต้องตัดออกทั้งหมดครับแล้วเวลาตัดให้ชิดตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาจะสามารถแตกยอดได้นั่นเองนะครับผมนี่ฮะกิ่งแห้งตายของปีที่แล้วตัดทิ้งได้เลยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะดูครับ เขียวๆแบบนี้นะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับว่ามันเป็นกิ่งสีเขียวทั้งหมดเลยเนี่ยฮะเขียวแบบนี้ตัดออกทั้งหมดนะครับผมถึงบอกนะฮะว่าเวลาจะแต่งกิ่งทำยอดให้กะปริมาณดูให้ดีนะครับผมว่ากิ่งที่มันแตกมานะครับผมมันจะขาวทันไหมนะครับถ้าขาวแบบนี้นี่ฮะนี่ฮะดูเห็นไหม ขาวแบบนี้นะครับขาวอวบๆอย่างนี้เราสามารถใช้เป็นกิ่งทำยอดได้นะฮะเราก็จะตัดก่อนนี่ฮะส่วนเขียวแบบนี้นะฮะนี่ฮะเขียวแบบนี้เห็นไหมนี่ฮะ มองดูด้วยตารู้ว่ามันเป็นสีเขียวนะฮะเอาออกทั้งหมดนะครับผมกิ่งที่เป็นสีเขียวไม่สามารถทำยอดได้นะทุกคนนะฮะเวลาตัดก็คือตัดให้มัน ด้วนอย่างนี้ไปเลยนะครับให้มันชิดไปเลยนะครับไม่ให้มีข้อใบเหลืออยู่นะฮะนี่ฮะ ชิดไปข้อใบคืออย่างนี้เห็นไหมนี่ข้อใบคืออย่างนี้เห็นไหมครับนี่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ถ้าเราตัดไม่สุดนะครับมีข้อใบนี้อยู่มันจะแตกยอดตรงซอกใบนี้แทนนะครับผมแต่ถ้าเราตัดสุดแบบนี้เลยปุ๊บมันจะแตกตรงนี้แทนนะครับนะฮะแล้วยอดมันจะใหญ่มันจะอวบนะฮะนี่ฮะ ตัดได้หมดเลยนะครับเขียวๆพวกนี้นะฮะนี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ถ้ามันเขียวๆอวบๆหน่อยเราก็เอาไว้ได้นะเอาไว้ได้นะครับผมนี่ฮะข้างล่างเนี่ยเอาออกได้หมดเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ เพราะว่าต้นนี้อายุเกิน4 ปีแล้วเวลาแต่งก็คือสามารถแต่งรูดใบได้ทั้งต้นเลย นะครับไม่จำเป็นจะต้องเหลือใบข้างล่างไว้แล้วนะครับแบบนี้เห็นไหม นี่ฮะอันนี้ขนาดผมเลือกกิ่งน้อยๆแล้วเนี่ยเพื่อที่จะได้ทำคลิปให้มันสั้นๆนะ สุดท้ายยอดกิ่งมันก็ยังเยอะอยู่ดี <laughs> จะไม่ทัน3 นาที อ่ะนี่ฮะเห็นไหมครับเขียวๆตัดทิ้งได้เลยนะครับนี่ฮะตัดทิ้งนะครับเนี่ยขาวๆแบบนี้นะฮะนี่ นะครับผมขาวๆแบบนี้นะครับตัดได้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่ฮะ ความยาวของมันสูงเกินเอื้อมมือแบบนี้นะครับผมจะไม่ตัดสูงนะฮะผมจะเอาแค่ ผมเอื้อมเก็บถึงแค่นั้นนะครับผมแล้วจะตัดทิ้งเลยนะฮะ เพราะว่าสูงไปมันจะลำบากตรงที่เราจะต้องนะฮะปีนบันไดเก็บครับมันลำบากจริงๆมันลำบากจริงๆแล้วมันอันตรายด้วยนะบางทีเราเก็บยอดเราแข่งกับเวลานะทุกคนนะเราแข่งกับเวลานะครับผมต้องเสร็จภายในเที่ยงวันต้องเสร็จภายในบ่ายสองนะครับ มัวมาปีนบันไดนะครับผมย้ายบันไดไปย้ายบันไดมานะครับส่งไม่ทันแน่นอนครับยอดเนาะ เห็นไหมฮะนี่ ปั๊บปั๊บตัดนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็น รูปร่างที่มันชัดเจนนะครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันยังไม่ได้รูดใบครับนะเดี๋ยวผมรูดใบแล้วทุกคนจะเห็นว่ามันโอ้ มันโล้นเลยนะฮะนี่นะฮะผมตัดแล้วนะ ต่อไปผมก็จะรูดไล่รูดใบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รูดใบนะครับผมแล้วมันคุณก็จะเห็นแต่กิ่งขาวๆนะครับผมล้วนๆเลยนะฮะ เวลามันแตกยอดมาทั้งต้นนะครับมันจะสามารถ เก็บได้ทั้งต้นเลยนะครับผมไม่ต้องเหลือสักยอดเลยนะฮะเก็บพร้อมกันคือเก็บรวบหมดเลยนะครับนี่ฮะ นะฮะข้อใบที่เรารูดทิ้งทั้งหมดนี่คือแตกยอดหมดนะครับผมมันจะแตกยอดทุกตาใบที่เรารูดเลย นะครับอย่างนี้นี่ฮะเห็นไหมฮะนี่นี่นี่เห็นไหม นี่ฮะ เห็นไหมมันจะโล้นหมดเลยนะครับถ้าเราตัดกิ่งเขียวออกทั้งหมด จบครับนี่ฮะเรียบร้อย นี่ฮะหลังจากที่เราแต่งแล้วเราก็จะได้กิ่งแบบนี้เห็นไหมนี่ฮะมันก็จะโล้นอย่างนี้ทั้งหมดเลยเห็นไหมจะเหลือแต่กิ่งขาวๆอวบๆให้เราทำยอดเหมือนแบบนี้นะครับผมนี่ฮะเห็นไหม นี่แบบนี้เลยเห็นไหมครับก็จะเหลือแต่แบบนี้เลยเห็นไหมนี่ ไว้เก็บยอดอย่างเดียวครับนี่เดี๋ยวรอยอดแตกประมาณ21วันครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันต่อ